ตามคำเรียกร้องนะคะ ขนมตาลมาแล้วจ้า สูตรนี้อร่อยลงตัวทำขายได้เลย แล้วเนื้อตาลของเขานะตัวเอง นุ่ม เหนียวฟูๆแบบนี้ตัวเองนะคะ อร่อย ใช้เนื้อตาลนะคะ สามร้อย กรัมซื้อได้ตามเน็ต วิธีทำไม่ให้เนื้อตาลเขาเปรี้ยวนะคะ เราก็เอาไปล้างก่อน ล้างแล้วก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำนะตัวเอง นะคะ ทำแบบนี้เลย ถ้าเขาเปรี้ยวมากก็ล้างไปสัก สองสาม น้ำมาตัวเอง เนื้อตาลเขาก็จะไม่ออกมานะ และปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำหรือบีบเอาก็ได้ ทีนี้เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ห้าร้อยยี่สิบ กรัม ผงฟู สอง ช้อนโต๊ะตะล่อมให้เข้ากันก่อน แล้วส่วนกะทิตรงนี้นะคะ แปดร้อย กรัมนะคะ เราจะนวดแป้งกับกะทิให้เนื้อเนียนก่อนนะตัวเอง อย่าเพิ่งใส่ตาล อันนี้กุ้งรีบร้อนใจร้อนนะคะ แป้งยังไม่ทันเนียนเลย กุ้งก็เลยเอาไปเอาเนื้อตาลมาใส่นะคะ แล้วมันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็นวดให้เข้ากันนะตัวเองนะ พอนวดให้เข้ากันเสร็จปุ๊บ เราก็จะ น้ำตาลทราย สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา นวดจนน้ำตาลทรายและเกลือละลายเลยนะคะ เข้ากันดี แล้วเราก็จะใส่กะทิทั้งหมดเลยเข้าไปนะคะ และทีนี้กุ้งเอามากรองนิดนึงนะ เพราะว่าเรานวด แป้งกับกะทิตอนแรกไม่เนียนตัวเองเราก็เลยต้องมากรองนิดนึงนะ เพื่อนๆต้องนวดกับแป้งกับกะทิตอนแรกให้เนียนก่อนนะ และทีนี้พอเขาเนียนได้ที่ปุ๊บ เราก็จะใส่ยีสต์แห้งนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะ โต๊ะที่สองไม่ได้ถ่ายนะ ขออภัยด้วยค่ะ ทีนี้เราก็จะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอากาศนะ ถ้าอากาศร้อนก็จะเร็วกว่านี้ มะพร้าวทึนทึกขูดมากน้อยตามชอบนะคะ โรยเกลือให้ชิมพอปะแรมปะแรม อันนี้พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยีสต์เขาก็จะทำงานขึ้นฟูประมาณอย่างนี้ เราก็คนๆให้ถึงก้นกะละมังเลย ไปเตรียมตั้งเลยนะ ตั้งหม้อซึ้งเลยนะจ๊ะตัวเอง วันนี้กุ้งใช้ถ้วยค่ะ เบอร์สามสองหนึ่งเก้านะคะ กระทงก็เบอร์สามสองหนึ่งเก้า หยอดให้เกือบเต็มพิมพ์เลยนะคะ วันนี้ถ้วยขนมตาลของกุ้งใหญ่มาก แล้วเราก็จะโรยค่ะ มะพร้าวนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนะคะ นึ่งไป ยี่สิบ นาทีนะคะ เช็ดฝาหม้อด้วยนะ เดี๋ยวน้ำจะหกลงขนมไม่สวย พอครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ขนมเราออกมาสวยงามถ้วยใหญ่มากเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาออกมาพักให้เย็นนะคะ แล้วก็พร้อม หม่ำกันได้แล้วค่ะ รสชาตินะอร่อยไม่หวานมากอะ ตัวเองทำขายได้เลย เนื้อตาลที่ดีกุ้งว่าต้องแบบเนี้ย นุ่มๆฟูๆ เหนียวๆแบบเนี้ย มันไม่แบบว่าไม่ร่วนอะ แป้งมันไม่ร่วนอะตัวเอง อร่อยมาก ลองทำกันดูนะคะ